สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ซีรีส์สุขภาพ การรู้สารสนเทศด้านสุขภาพเพื่อป้องกันโรคเรื้อรังของผู้ทำงานวัยปลาย คลิปที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลตนเองและคนใกล้ชิดที่เป็นโรคไขมันในเลือดสูง มาคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับโรคอ้วนกัน ตามมารับชมได้เลยค่ะ โรคอ้วนเกิดขึ้นเมื่อมีปริมาณไขมันในร่างกายที่มากเกินไป ซึ่งอาจก่อให้เกิดโรคและปัญหาสุขภาพอื่นๆ เช่น โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง และมะเร็ง โรคที่ซับซ้อนนี้อาจเป็นผลมาจากปัจจัยที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม สิ่งแวดล้อม อาหาร ปัจจัยส่วนบุคคล ตลอดจนการเลือกออกกำลังกาย โรคอ้วนซึ่งเป็นภาวะที่มีน้ำหนักตัว หรือสัดส่วนไขมันในร่างกายมากผิดปกติ โดยมีเกณฑ์ในการพิจารณาดังนี้ 1. การเปรียบเทียบน้ำหนักตัวโดยเฉลี่ยกับส่วนสูง เป็นการเปรียบเทียบความสูงกับน้ำหนักตัว เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ผู้ชาย น้ำหนักตัวที่เหมาะสม เท่ากับความสูงหน่วยวัดเป็นเซนติเมตรลบ100 เช่น ผู้ชายที่สูง 170 เซนติเมตร เมื่อนำมาลบด้วย 100 จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 70 ซึ่งตัวเลข 70 คือ น้ำหนักตัวที่เหมาะสม ส่วนผู้หญิง น้ำหนักตัวที่เหมาะสม เท่ากับความสูงหน่วยวัดเป็นเซนติเมตรลบ110 เช่น ผู้หญิงที่มีส่วนสูง 160 เซนติเมตร เมื่อนำมาลบด้วย 110 จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 50 ตัวเลข 50 คือน้ำหนักตัวที่เหมาะสม 2. หาค่าดัชนีมวลกาย BMI มีวิธีคำนวณได้ดังนี้ น้ำหนักตัวหน่วยวัดเป็นกิโลกรัม หารด้วย ส่วนสูงหน่วยวัดเป็นเมตรยกกำลังสอง ยกตัวอย่างเช่น ผู้หญิง น้ำหนัก 65 กิโลกรัม ส่วนสูง 155 เซนติเมตร ดังนั้น วิธีการคำนวณดัชนีมวลกาย เท่ากับ 65 หารด้วย 1.55 คูณ 1.55 ดัชนีมวลกาย เท่ากับ 27.05 แปลว่าอ้วนระดับ 1 การแปลค่า ค่าดัชนีมวลกาย ค่าดัชนีมวลกายต่ำกว่า 18 แปลว่าผอม ค่าดัชนีมวลกายระหว่าง 18.5 ถึง 22.9 แปลว่ารูปร่างปกติ ค่าดัชนีมวลกายระหว่าง 23.0 ถึง 24.9 แปลว่ารูปร่างอ้วน ค่าดัชนีมวลกายระหว่าง 25.0 ถึง 29.9 แปลว่าอ้วนระดับ 1 ค่าดัชนีมวลกายระหว่าง 30 ขึ้นไป แปลว่าอ้วนระดับ 2 3. การวัดเส้นรอบเอวและสะโพก การวัดเส้นรอบเอวเป็นมาตรฐาน คือวัดที่ระดับจุดกึ่งกลางระหว่างใต้ชายโครงและเหนือกระดูกสะโพกผู้ชาย ถ้าเส้นรอบเอวมากกว่า 36 นิ้ว 90 เซนติเมตร ถือว่าอ้วนลงพุง หรือผู้หญิง ถ้าเส้นรอบเอวมากกว่า 32 นิ้ว 80 เซนติเมตร ถือว่าอ้วนลงพุง ค่าสัดส่วนเอวและสะโพก เท่ากับเส้นรอบเอว หน่วยวัดเป็นเมตรหาร เส้นรอบสะโพกที่ยาวที่สุด กรณีผู้ใหญ่ชาย ถ้าเกิน 1.0 ถือว่าอ้วนลงพุง หรือผู้หญิง ถ้าเกิน 0.8 ถือว่าอ้วนลงพุง ทั้ง 3 รูปแบบนี้เป็นเกณฑ์ที่ถูกนำมาใช้สำหรับการตรวจสอบโรคอ้วนในเบื้องต้น ตอนต่อไปเราจะมาศึกษาสาเหตุของการเป็นโรคอ้วน และผลร้ายที่เกิดขึ้นหากว่าเป็นโรคอ้วนแล้วจะมีโรคแทรกซ้อนอะไรบ้าง ติดตามได้ในตอนต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมซีรีส์สุขภาพมาอย่างต่อเนื่องทุกตอนที่ผ่านมานะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองและคนที่คุณรัก แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ